สวัสดีค่ะ เรามาฟังดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคมนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษนะคะ มาดูซิว่าราศีเมษจะมีเรื่องราวอะไรบ้างประจำเดือนนี้นะคะ ผู้ที่มีวันเกิดในช่วงระหว่าง สิบสาม เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เรามาดูค่ะราศีเมษ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอพิมพ์ด้วยนะคะ ราศีเมษเลยจ้า ในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีชาวราศีเมษนะที่เห็นจากไพ่ในอยากเปลี่ยนแปลง นะคะ มีความกังวลเกี่ยวเรื่องของค่าใช้จ่ายในอนาคตนะคะบางคนก็อยากจะรัดเข็มขัดและในช่วงต้นต้นปีใหม่ นะคะมีหลายๆคนเลย อาจจะหมดเงินไปเก็บเรื่องของการกินการใช้การท่องเที่ยวหรือบุตรหลานบริวาร เรามาดูค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษที่หมอพิมพ์เห็นจากไพ่นะคะสำหรับเรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะสำหรับใครที่ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงอยากย้ายงานอยากออกจากงานมีความรู้สึกอึดอัดบางคนรอตำแหน่งหน้าที่การทำงานแต่ก็ยังไม่ไปได้ถึงไหนใช่ไหมคะมันยังถ้าเกิดหวังเกี่ยวเรื่องของการเลื่อนขั้นตำแหน่งในช่วงของเดือนมกรานี้ชาวราศีเมษนะคะยังคงเป็นอยู่เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่รอข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของการงานนั้นอาจจะได้งานแบบจ็อบสั้นๆงานประจำยาวๆที่สร้างรายได้ที่เห็นผลชัดเจนอ่ะยังไม่ค่อยโดดเด่นในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ สำหรับใครที่มีอาชีพเกี่ยวเรื่องของการค้าการขายช่วงนี้นะคะลูกค้า ก็จะมาจากขาจรบ้างลูกค้าประจำบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ปังอะไรมากมายนะคะแต่ว่างานที่จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความปังก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องงานทำประจำเดิมๆซ้ำๆนะคะถึงจะเบื่อรายได้พอบ้างไม่พอบ้างแต่เราก็ต้องทำถ้าจะมองหารายได้เพิ่มโอกาสเพิ่มนะคะมันยังต่อยอดไม่ได้บางคนอาจจะขาดเกี่ยวเรื่องขององค์กรบริวารที่จะมาช่วยเหลือ ก็พูดง่ายๆว่าได้แบบเก็บเล็กผสมน้อย ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะคะ การค้าขายก็ได้กำไรบ้างไม่ได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมาจากงานที่เราทำด้วย แล้วก็มาจากเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายของคุณ จะหมดไปกับเรื่องของบริวาร เรื่องลูกหลานหรือปัญหาเก่าๆเดิมๆซ้ำๆนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะทีเดียวนะคะ เยอะนะ เพราะว่าช่วงต้นๆของมกราเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะแล้วในชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ วิธีการแก้ไขพูดง่ายๆรัดเข็มขัดค่ะคุณคะ อะไรที่ไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายเราก็ เขาเรียกว่าประหยัดไว้ก่อนดีกว่า ต้องรัดเข็มขัด ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ต้องรัดเข็มขัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย รายได้มีเข้ามาอยู่แล้วค่ะคุณขา แต่มันจะไม่พอใช้ เออต้องบอกก่อนนะคะ วางแผนการใช้เงินดีๆนะคะสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม สำหรับใครที่ต้องการที่จะกู้ยืมเงินนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวเรื่องของการกู้ยืมยังไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่นัก นะคะ มันจะมีเรื่องให้ต้องติดขัด แต่ว่ามันจะมีการหมุนเงินได้บ้างแหละ แต่ว่ามันต้องใช้วิธีการซิกแซก ลูบหน้าปะจมูก จับตรงนู้นโปะตรงนี้ยังเครียดต่อไปนะคะ เครียดต่อไปการงาน การไม่ว่างานเงินหรืองานที่รอไว้มันล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการล่าช้าเกิดขึ้นนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เกี่ยวเรื่องของการเงินยังไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าเท่าที่ควร อย่างที่บอกค่ะต้องรัดเข็มขัดแล้วล่ะ ต่อมาค่ะ ถ้ามองชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ ถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก เกี่ยวเรื่องของคนรักมันก็ถ้ามีมีเกี่ยวกับเรื่องของปัญหากันอยู่แล้ว ตึงๆกันอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องแบบความเกิดความเซ็งเกิดขึ้นนะคะ แฟนของคุณอาจจะตกงาน ถ้าไม่ตกงานพูดง่ายๆว่าคุณก็จะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะค่ะ นะคะ มันต่างคนต่างอยากจะมีชีวิตส่วนตัวมากขึ้น เอาเป็นว่าความคิดเห็นระหว่างคุณกับคู่รักของคุณเนี่ย มันขัดแย้งกัน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน แต่ถ้าคุณคุณจะถามว่าแล้วถ้าอยากจะเลิกกับคนรักนะคะ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าคิดอยากจะเลิกหมอพิมพ์มองว่ายังไม่ได้เลิกในช่วงของเดือนนี้ มันมีอะไรที่ต้องเคลียร์กัน หรือต่างคนต่างแบบอยากจะมาง้อกัน ก็ยังกลับมาคืนดีกันได้อยู่นะคะนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจ ความรักของคนที่มีคู่ชาวราศีเมษ มีเรื่องหงุดหงิดใจเข้ามา แล้วก็ต่างคนต่างเอาแต่ใจ คือพูดคุยกันไม่เรื่อง มีเรื่องไขว้ตลอดเวลานะคะ ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าจูนกันไม่ลงตัว โอกาสที่เราความสัมพันธ์ของคำว่าครอบครัว มันก็มีปัญหากันขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้เกิดการแก้ไข หรือเกิดการหรือว่ามีการปรับความเข้าใจนั้นเกิดขึ้น นะคะ เอาเป็นว่าความรักก็ยังไม่ค่อยสวยหรูเท่าที่ควร มันจะแบบเซ็งแบบมันเป็นปัญหาเรื่องเงินน่ะ ถ้าชาวราศีเมษเนี่ยเงินมาปัญหาจบนะคะ แต่ว่าเรื่องเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับคำว่าครอบครัวเหมือนกันนะ นะคะ แต่สำหรับชาวราศีเมษสำหรับกลุ่มของใครที่โสดอยู่เนี่ยผมมองว่านะคะ ในไพ่ชุดนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักใหม่นะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามา support ช่วยเหลือของเราเนี่ยนะคะ ยังแบบมันยังหาไม่ได้ ต่อให้มีเข้ามานะคะ ต่อให้มีเข้ามา มันก็ยังตอบโจทย์เราไม่ได้อยู่ดีสำหรับใครที่ต้องการหวังเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคนอุปถัมภ์เข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้นยังไม่เจอ เอาเป็นว่านะคะ ความรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ ความรักใหม่ก็ยังหาได้ไม่ดี หรือไอ้ที่ดีมันก็ไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเรามองข้ามความรักไปก่อน ช่วงนี้ประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินค่าใช้จ่ายนะคะ มีเข้ามาหมุนได้ ถ้าคุณกำลังจะหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเนี่ยนะคะ มีมาจากผู้หญิงให้การสนับสนุนช่วยเหลือมากกว่าเพศชายนะคะ มากกว่าเพศชายนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เงินของเรามาถึงจะอยู่รอดและถึงจะพอนะคะ แต่สำหรับวันที่ดีชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมกราคมเนี่ยวันที่ดีของคุณคือวันอังคาร วันอังคาร วันพุธ พฤหัส และวันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนมกรามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของการกิน การท่องเที่ยว การช้อปปิ้ง ช่วงนี้จะใช้เงินเยอะมากเลยทีเดียว เพื่อ support กับคนในครอบครัว ซื้ออะไรใหม่ๆนะคะ การวางแผนการเดินทางจะหมดไปกับเรื่องไร้สาระนะนะคะ ต้องดูความจำเป็นด้วยนะคะ สัปดาห์ที่สอง ถ้าคุณอยากที่จะลงทุน อยากที่จะเหมือนแบบพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่อง support สัปดาห์ที่สอง เป็นสัปดาห์ที่จะขอความช่วยเหลือได้ สัปดาห์ที่สามนะคะ ช่วงนี้อะไรใครที่มีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอยู่เนี่ยนะคะ พูดง่ายๆว่าจะแพ้ภัยตัวเอง มันจะมีเรื่องหงุดหงิดเข้ามา มันจะแบบมีมีการเปิดเผย โดนเปิดเผย ความลับของเราให้อะไรปิดปิดซ่อนเร้นเนี่ย มันจะทำให้แบบเราหงุดหงิดใจเอง คนอื่นอาจจะยังไม่รู้แต่เรารู้นะคะ มันเหมือนแบบปัญหาที่คุณปิดบังซ่อนเร้นน่ะ ระวังจะมีคนไปกระจายข่าว อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับปัญหาอะไรที่เราปิดบังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ปิดบังคนรัก หรือทำอะไรที่มันร่อแหลม สัปดาห์นี้ต้องระวังสัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่สี่ระวังมีปัญหากับคนที่อายุอ่อนกว่าเรา สร้างความลำบากใจให้เรากับเรา ใครที่หวังที่มีคนจะเอาเงินมาคืนเราไหมนะคะ ยัง รายได้มีเข้ามานะคะ แต่ว่ามันเป็นรายได้แบบเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เยอะ เงินยังไม่ได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ ต่อมาสำหรับใครที่หวังเกี่ยวเรื่องของโชคลาภอย่างที่หมอพิมพ์บอกไปแล้วว่าไม่ค่อยเด่นเรื่องโชคลาภ จะได้มาเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือ การแบ่งปันเล็กๆน้อยๆจากคนรอบข้างและกลุ่มลูกค้ามากกว่านะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ แต่สำหรับใครที่บอกว่าที่อยากจะเสี่ยงโชคไว้นะคะ ที่หมอพิมพ์มองเห็นมาจากเกี่ยวเรื่องของความฝัน ฝันมาเห็นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำนะคะ ใครที่บูชาสายมูสายพญานาคก็สามารถขอพรได้นะคะ ขอพรได้นะ ต่อมาค่ะ สำหรับเรื่องสีที่ถูกโฉลกของชาวราศีเมษนะคะต้องถ้าต้องการคนอุปถัมภ์การช่วยเหลือการเจรจาการติดต่ออะไรแล้วแต่หมอพิมพ์แนะนำว่าให้ใส่โทนสี ให้มีเครื่องประดับหรือเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีแดงสีฟ้าสีขาวสีเกรย์สีเทาส้มได้ เหลืองได้ม่วงได้ค่ะ นะคะ สุขภาพสุขภาพปัญหาเรื่องเหน็บชาความตึงเครียดการนอนไม่ค่อยหลับ นะคะการปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องของเวลาการทำงาน แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของมีคมบาดบ้างนะคะแต่เบาๆหมอพิมพ์มองว่าเรื่องของมีคมบาดบางคนอาจจะเป็นปวดหัวไมเกรนแต่เกิดเรื่องของการผ่าตัดร้ายแรงหมอพิมพ์ยังไม่ได้เห็นในเดือนมกราคม ทิศที่ถูกโฉลกกับคุณคือทิศตะวันตกค่ะ ทิศที่นำโชคลาภมาให้กับคุณแนะนำการเสริมดวงเลยค่ะการเสริมดวงพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมดวงนะคะทำให้รู้สึกเราสบายใจมากขึ้นแบ่งปัน นะคะการแบ่งปันการทำบุญทำทานนะคะให้กับคนที่เขายากไร้มากกว่าเรา นะคะแบ่งปันด้วยด้วยความคิดด้วยความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มาดูอีกเซตหนึ่งว่ามันจะเสริมตนอะไรแบบไหนเอาเป็นว่าพูดง่ายๆว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่คนวันอาทิตย์เนี่ย ไม่ว่าจะเดือดร้อนอะไรคุณก็ยังมีคนที่รักมีบริวารที่ดีที่คอยเป็นห่วงดูแลเราเอาใจใส่เรานะคะ มีคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าเขาเรียกว่ามีเทวดาประจำตัวถามว่ามันจะถึงแบบแย่ขนาดนั้นไหมชีวิตจะไปอยู่รอดไหมว่าไม่ว่าจะทำบุญครั้งใดให้ในฐานจิตกับ ส่งบุญให้กับเทวดาประจำตัวที่รักษาเรา นะคะเอาละค่ะโชคลาภมาจากความฝันนะคะคุณขานะความฝันนะความฝันก็คือพูดง่ายๆว่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำของเรานะคะนี่คือดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีเมษแต่สำหรับเลขหน้าไพ่คือเลขหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปด หกแปดแปดหนึ่งนะคะหรือสามหกแปด แปดสองสองแปด นะคะแปดสองสองแปดนะ แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือดวงโดยรวมของชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนมกราคมค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ